สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อ่ะ มามาพี่น้องมามามาคั่วปลาน้ำกันบาดที
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ปลาที่หามาว่านี่พี่น้องมาหอดคำแล้วกัน มันเดึก เลยเพื่อนได้คั่วนะครับ ซื้อน้ำแข็งมาใส่ไว้ นะครับ เราจะคั่วตอนเช้า ยังแข็งๆอยู่เลยพี่น้อง สดๆอยู่เลยนะครับ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง วันนี้ ถึงกับจัดการคั่ว เดี๋ยวยายสิคั่วเฮ็ดหยังน้อยเนาะ
เฮ็ดปลาแดก
เฮ็ดปลาแดกอีกแล้ว
เฮ็ดปลาแดกไว้ถ้ากินพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ตัวใหญ่แน่ก็สิคั่วไปเทื่อหนึ่งไปซะละ
แผนกคั่วแผนกเฮ็ดปลาแดกพี่น้องเห็นปลาบ่ได้คือเฮ็ดปลาแดกเลย
จักสิเฮ็ดอิหยังไว้เนาะ
ซุมใดแบ่งไว้ถ้ากิน
ก็สิแบ่งไว้ถ้ากินแหน่ซุมตัวใหญ่ๆ
เฮา
คั้นส้มไปซะละ
มันยังเย็นอยู่บ่
เย็นอยู่
ปลาแข็งบ่ แสดงว่าบ่ทันเน่าบ่
ถ้าบ่คั้นก็สิคั้นส้ม
โอ้ไข่แหม
อันนี้เฮ็ดปลาแดกได้เดะเคยเคยได้ยินเขาเจ้าว่า เฮ็ดปลาแดกแล้วเอาไข่มันใส่นำแหม ก็เลยบ่เอาออกแหม
แม่นบ่
แม่น ไข่มันใส่นำบ่ใส่
มันสิบ่เน่า
บ่บ่เน่า
เอาคอยติดตามพี่น้อง คั่วปลาบ่เอาไข่ออกมันสิเน่าหรือสิเป็นปลาแดกนะครับ
บ่เน่า
มีสองอย่างหั้นบ่เป็นปลาแดกก็เน่าสองอย่าง
ว่าแต่คั้นใส่เกลือได้ มันสิไปเน่าอิหยัง
จั่งแหละ
โอ้
อืม เบิ่งปลาชุดนี้มันสิเป็นปลาแดกบ่พี่น้องติดตามเรื่อยๆนะครับ โอ้มันสิตัวใหญ่สอนเลย สอนตัวปลาพี่น้อง ไปกว่านี้ได้แต่ปลาตัวใหญ่ ปลา ขาวอยู่ไทยปลาตะเพียน ปลาสูตร ว่าสิ ก้อยหรือว่าสินึ่งบ่นี่ล่ะ ปลาสูตรได้หลายตัวอยู่เด้ ปลาสูตร ปลาสูตร ปลาสูตรมีแต่ตัวสำแขนพี่น้อง
เฮ็ดปลาแดกไว้ส่ำซามีเวลา ค่ะ มันจะได้ไปลำสิมันก็บ่มีเวลาได้หาแหม
อืม
ต้องได้เฮ็ดไว้ ถ้าซื้อมันก็บ่เป็นตา
มันครับ
กินคือจั่งเจ้าของเฮ็ดเอา
พูดตัวปลาสูตร นะเฮ็ดเฮ็ด <coughs> เมื่อวานปลาขึ้นเขาเจ้าไปเอาสองรอบสามรอบพี่น้อง
อืม มื้อนี้มันสิขึ้นบ่น้อ
คือเขาว่าแต่แดดออก มันเป็นแดดเสียมแซมขึ้นแท้ๆ
ตัด แกะออก
วันมอเตอร์ไซค์เบรกบอกใครอยู่เกียร์มันส้น ส้นโรงเรียนเขา
โอ้
<laughs> เกียร์มันส้นหัวโรงเรียนเขาขี่เร็วหลาย จะได้ไปแต่งรถใหม่อยู่เฮ็ดรถใหม่
คือเอาพวกรถใหญ่ไป
มันไปบ่ได้ดอกมันขี้ตมมันมื่น
อ๋อ
เดี๋ยวสิไปคาอยู่กลางเขื่อนบ่ได้ รถเขาเจ้าแล่นดูแลจนทางมันเหล่มันไปยาก ปลาสูตรได้ ห้าหกตัวพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่เลย แต่เขาปลาสูตรเขาเจ้าก้อยคันบ่ก้อยก็
โอ้ ไข่มัน
คั่วนึ่ง
โอ้ย มีดแหม
คุณบ่อยู่พอได้หมกไข่ให้กิน
จักเพิ่นสิมาอยู่มื้อใดบุ ตามเวลาเนี่ย
นี่แหละครับพี่น้องการหาอยู่หากินบ้านเราหาแบบ บ่อึดหม้องหานะครับหาแบบง่ายๆ แต่ว่าก็ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้คือว่าล่ะ
ก็ก็ ก็บ่แม่นว่าบ่อึดหม้องหาเดะ ไปไกลเติบอยู่เดะค่ะนี่ ทางเกือบสามสิบกิโลพู้นเดะ
ครับ
จาก จากบ้านไปเขื่อนลำปาว บ่แม่นว่าบ่อึดเดะ <laughs> ไปกลับก็เบิดน้ำมันหลายเติบอยู่ ถ้าไปหลายหลายมื้อซ้อนกันก็ โอ้ เติมค่าน้ำมันหลายบาทเติบอยู่
ถ้าบามือไปแล้วพี่น้อง
บ่แม่นว่าบ่อึดเดะค่ะ อันนี้ไปหาอยู่เขื่อน ธรรม ธรรมชาติอยู่บ้านก็บ่ค่อยมีดอก ถ้าบ่ว่าน้ำคลองลด แต่อันนี้ไปเขื่อนลำปาวแหมค่ะ
จังว่ายังได้มีหม้องหากินพี่น้อง หม้องหากิน หน้านี้มันหน้าฝน ปกติบ้าน เราใส่เบ็ดกบเบ็ดหยังแต่ตัวนี้ พายุเข้าพี่น้องใส่บ่ได้ ใส่เบ็ดปูเบ็ดปลานำบ้านก็พอได้กินอยู่ บ่ได้แห้งได้แล้งนะครับ เบิ่งชุดแม่ครัว ครัวปลาพี่น้องชุดนอนยังบ่ทันได้เปลี่ยนเลย
ตื่นขึ้นมาก็มาใส่โลด นึ่งข้าวแล้วก็มาคั่วปลาเลยย้านมันบ่แล้วง่าย
บ่อยากเอาหลายซื่อเดะเพราะเห็นว่าครัวผู้เดียว
โอ้
คันเอาหลายนี่โอ๊ยได้นั่งไห้พู้นล่ะแม่ครัวนี่ ปลามันฮ้องใจอยู่รถมันอยากมา เอาส่ำนี้ก็เหลืออยู่เหลือกินแล้วพี่น้อง มีแต่ผู้กินบ่หลายลดหุ่น ย้านใส่ชุดบ่ได้
อีกสี่โมงแกสาม
ฝีมือบ่สร้าง
อืมที่ห่อข้าวต้มให้
อืมบ่ยากเพราะ
ข้าวประดับดินบ่ได้ห่อ
พร้าวเราหลาย
โอ้ย โอ้ยเย็นนะเย็นอันนี้ เย็นน้ำแข็ง
ปลานี่ยังแข็งอยู่ ปลายังตัวมันแข็งอยู่เลย ยังบ่ บ่บ่เปื่อยเลย
มันก็แข็งตัวเนาะ
เพราะ
ปลาแช่น้ำแข็งแหม
เออแช่น้ำแข็งไว้
อันปลาสดมันยังตัวอ่อน
มันมันสิปล่อยเป็นปลาสดบ่ได้มัน ทอดยามมื้อเช้ามาก็เน่าซั้นแหละ
อ๋อ
บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเย็นเย็นมาอากาศเย็นมันก็คิดว่า
คือจั่งสิเข้ารูดหนาวนี่
เป็นอายฝนนั่นน่ะ มื้อนี้คิดว่าฝนก็สิตกอีกคือกันนะพี่น้อง เพราะมันยัง เป็นหมอกคุ่นครึมๆอยู่นะ ปาน ไทยก็เฮ็ดปลาแดกได้บ่
ได้ แซ่บกว่าปลาตะเพียนพู้นล่ะ
อืม
อืม ขาวพวกอัน ปลาตะเพียนมันบ่ส่ำปลาขาว โอ๊ย เย็นเย็นเย็น เย็นมือ
มาเอาไปปิ้งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ แต่อันนี้สิจัดการคั่วสิคั่ว ฟัก
ว่าจะหนึ่ง
อืมฟัก ก้อยสองตัวก็พอแล้ว
โอ้ยแมงเนี่ย ไข่มัน
เจอแล้วก็ไว้เท่านี้ สองตัวมันได้หลายปานใด
ไข่เสนางอีก
อ๋อ นั่ง ไปสนางเอกนำเด้อซั่น
บางเที่ยเขาเจ้าก็บ่อยากเบิ่งปลาเดะเขาเจ้าอยากเบิ่งนางเอก
ติ
นางเอกช่อง <laughs> โอ้ นางเอกช่อง
<laughs> แต่บ่นางเอกช่องพี่น้อง
<laughs>
บางคนเขาเจ้า
เข้าข้างเจ้าของอะ
อยากเบิ่งนางเอกช่อง ไปหาอั่น เขียงมาคั่วปลา บางครั้งอยากเบิ่งนางเอกช่องพี่น้อง
แม่บอก เขาขึ้นแล้ว เอาปลากระไทยคือเป็นสีได้ๆไปลงคนละทาง
อืม
บ่หมายถึงว่าไป
มันขึ้นยาม
ไปลงหม้องใหม่ติ รึ รึมันหัวก็ขึ้นยามนี้
มันขึ้นยามนี้ครับ
อ๋อ
แต่ทุกปีบ่ได้หรอก
อุ๊ย คันฟักเอาเขียงหน่วยนี่ไปฟักเด้อ มันจั่งสะอาด โอ๊ย อันนั้นโลด ปิ้งโลด มีดก็คือสิบ่เข้านี่ล่ะ
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามเด้อนะครับขอมาหน่อยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official นำครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
บ๊ายบาย